Hi สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเครื่องบิน แล้วก็ควันเครื่องบินประมาณนี้นะฮะมาดูกันว่ามันใช้เทคนิคประมาณไหนนะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปดูวิธีทำกันเลย let's go โอเคฮะ step แรกนะครับ เราก็จะเตรียมตัวเครื่องบินนะ จะเป็นจรวดหรือว่าอะไรก็ได้นะ สักอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ผมเตรียมตัวนี้ไว้ แยก layer เป็นชิ้นให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ชิ้นเดียว layer เดียว ปึ๊บ โอเค แล้วก็กด save ไปเลย จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาที่โปรแกรม After Effects นะครับ เราก็จะสร้าง Composition After Effects ขึ้นมาฮะ เราคลิกขวาแล้วครับ New Composition ตรงนี้ผมขอตั้งค่าเป็นความละเอียดต่ำๆเนาะ เอช ดี เอช ดี วี เอส ดี ที วี อันนี้นะ ผมจะปรับตรงนี้เป็น ยี่สิบสี่ เฟรมนะ โอเค ผมจะตั้งค่าเป็นประมาณนี้นะ ตรงนี้สัก สิบวิประมาณนี้นะครับ กดโอเคไปเลย ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ กดโอเคไปเลยฮะ ปึ๊บ โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาไฟล์เครื่องบินของเราเข้ามา คลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ import แล้วก็เลือกไฟล์เครื่องบิน อันนี้ ผมก็จะคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเลือกไอ้ footage ตรงนี้เป็น composition retain layer size ตรงนี้ ตึ๊บ กด import เข้ามาแล้ว โอเค เราก็จะได้เครื่องบินเข้ามาแล้ว ทีนี้เราจะใช้แค่เครื่องบินอันเดียวนะฮะ มา มาเริ่มกันเลย ผมจะจับเครื่องบินเนี้ยลงมาที่ layer เลยครับ อืม ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะให้มันขยับประมาณไหนนะ ตรงนี้สำคัญนะครับ แนะนำเลยนะฮะ เราปรับจุดจุด anchor point ตรงนี้ จุดตรงกลางมันนะปรับให้มันเลื่อนลงมาอยู่แถวๆตรงที่ ตรงที่ควันจะออกนะ เราเลือกเครื่องมือนี้ครับ อืม pen behind หรือว่ากดตัว Y ก็ได้ ปุ๊บ เลือกเครื่องมือนี้ปั๊บ คลิกตรงจุด anchor point ตรงนี้ให้มันอยู่ประมาณ ประมาณตรงนี้ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ฮะ โอเค ประมาณนี้ อืม ทีนี้เราก็จินตนาการได้เลยครับว่าเราจะให้มันวิ่งประมาณ เดี๋ยวผมจะให้มันวิ่งประมาณแบบหนึ่งแล้วก็วนแล้วก็ออกไปฝั่งนี้นะ โอเค ผมก็จะเริ่มจากมาที่ตรงนี้ อ่า มาเริ่มจากตรงนี้เฟรมหนึ่งนะครับ ผมกดตัว P นะฮะ ปึ๊บหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาที่ มาที่หนึ่งเฟรมหนึ่งวินาที เราก็เลื่อนมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยไปปรับทีหลังเนาะ อันนี้เราปรับได้ตามใจชอบนะ ปึ๊บ มาที่สามปึ๊บ ผมก็จะปรับประมาณนี้ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ให้มันประมาณนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็คลิกที่ layer นะ เราก็ใช้เครื่องมือ Pen Tool ในการปรับ ปรับพวกเส้นอะไรเงี้ย อืม คลิกเข้าไปแล้วก็ลองปรับดู อ่า ประมาณนี้ ตรงนี้ให้ประมาณไหน ตรงนี้ อ่า อันนี้คือการปรับความ ความ smooth ความเนียนของ animation นะ ก็ลองปรับแต่งกันดู อืม ประมาณนี้ อ่ะ ปึ๊บ กดตัวคลิกที่ layer นะครับ แล้วก็กดตัว U แล้วเราลองมาดูสิ อ่า ประมาณสัก สาม วินาที สิบสอง เฟรม ประมาณนี้ ผมก็เลือกตรงนี้แล้วผมก็กดตัว N นะ ให้มัน select เลือกเลือกแค่นี้นะครับ แล้วผมก็กดตัว ตัวเลขศูนย์ฮะ ให้มันลองเล่นดูปุ๊บ โอเค ปุ๊บ มันเป็นประมาณไหน ต่อมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาปรับหัวจรวดเนี่ย ให้มันวิ่งตามเส้นเห็นไหม เห็นไหมหัวมันไม่กลับ กลับตามใช่ไหม เราจะมาทำหัวให้มันกลับตามนะฮะ มาที่ layer ครับ คลิกขวาเรามาที่ transform นะครับ แล้วก็คลิกมาที่ auto orient ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไป ปุ๊บ เราให้เลือกด้านล่างนะครับ orient along path ให้มันวิ่งหมุนตาม path ก็คือเส้น path ตรงนี้ กดเข้าไป ปุ๊บ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองวิ่งดูสิ อ่ะ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ทีนี้มาที่ layer ครับ แล้วเราลองปรับ rotation นะครับ กดตัว R ปุ๊บ เราลองปรับให้หัวเนี่ยมันตรงกับเส้นดู ปุ๊บ อ่ะ ดูซิเป็นยังไง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค ไหนลองเล่นดูซิ ฟิว ฟิว อ่า โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ ฟิว ฟิว โอเค ได้แล้ว อันนี้คือเราจะทำตัวเครื่องบิน แอนิเมชันเสร็จแล้ว ประมาณนี้นะครับ เราจะทำประมาณนี้ ต่อมาเนี่ยเราจะมาทำควันของตัวเครื่องบินกันครับ ไปดูกันเลย มาที่ layer ครับ แล้วก็คลิกขวาเป็น new แล้วก็สร้าง solid ขึ้นมานะครับ เราพิมพ์ว่า smoke ก็ได้ smoke อ่า พิมพ์ว่า โอ้ย smoke พิมพ์ว่า smoke ปึ๊บเข้าไป กด enter ไปเลย สร้าง solid ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ smoke ขึ้นไปประมาณนี้นะฮะ เราจะใช้เอฟเฟกต์ที่มีชื่อว่า ซี ซี Particle นะฮะ ซี ซี Particle พิมพ์เราใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้นะ ซี ซี Particle System ทู อะไรอย่างเงี้ย กด ดับเบิลคลิกเลยก็ได้นะ กดแล้วก็ลากมาใส่ตัวของ Solid ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บ อ่ะ เรายังไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะฮะ โอเค ต่อมา มาที่ Effect Control ฮะ เรามาเลือกที่ เอ่อ เอ่อ Producer ก่อนนะฮะ เรามาดูที่ Producer ตรงนี้ก่อน คุณจะเห็น Producer อันนี้ อ่า โอเค โอเค ตามทำ ทำตามนี้เลยนะครับ ก็คือเราเดี๋ยวเรามาที่ตัวของเครื่องบินก่อนนะฮะ กดตัว P ครับ ตัว P ก็คือ position ตัว P อย่างนี้ โอเค ต่อมาเนี่ยให้เลือกที่ smoke ของเรานะ ที่กำลังจะทำ มาที่ Effect Control คลิกที่ keyframe ตรงนี้นะฮะ keyframe position producer keyframe position กด alternate ค้างไว้นะครับ คลิกเข้าไปค้างไปเลย ตึ๊บ โอเค จากนั้นเนี่ยเรามาดูที่ layer ด้านล่าง ปุ๊บ อ่ะ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ ให้เรากดไอ้ก้นหอยเนี่ย ก็คือก้นหอย parent เนี่ย ให้มันลาก ลากมาที่ position ของตัวเครื่องบินนะครับ ให้มันติดตาม position ของของเครื่องบิน กดเข้ามาครับ แล้วก็คลิกเข้าไป ปุ๊บ โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็กด enter ไปเลย ปุ๊บ อ่ะ โอเค ทีนี้พอเวลามันเล่นปุ๊บ มันก็จะเป็น มันก็จะวิ่งตามตัวเครื่องบินเลย เห็นปะโอเค ประมาณนี้นะฮะ ได้แล้วประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาที่ Effect Control ของ Smoke นะฮะ เรามาปรับตั้งค่าต่างๆ ตรงนี้เลย มาที่ เอ่อ เดี๋ยวเรามาที่ Physics ก่อน มาที่ตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนจาก Expressive ตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เอ่อ เดี๋ยวเรา เราปรับ Particle ก่อน จากลายตรงนี้นะครับ จาก Type ของ Particle ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น อ่า เปลี่ยนเป็น Face อ่า เดี๋ยวนะ Lens Convex อ่ะ เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ เราเลือกเป็นอันนี้นะ Lens Convex อันนี้ คลิกเข้าไปนะฮะ แล้วก็ แล้วก็มาที่ Physics ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เราปรับเป็นศูนย์นะ ปึ๊บ ตรงนี้ปรับเป็นศูนย์เหมือนกัน อ่า ทีนี้อยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะปรับยังไงให้ให้มันดู ดูมีอะไรเนาะ ทีนี้เราปรับตัว Bird Size ก็คือ อ่า ลองปรับประมาณนี้ แล้วก็ลองปรับตัวด้านหลังของ Red Size ตรงนี้สัก อ่า หนึ่ง ปึ๊บ ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เรามาที่ เอ่อ opacity map ตรงนี้นะครับ opacity map ตรงนี้นะครับ แล้วก็ max opacity ตรงนี้เนี่ย เราปรับให้มันเป็นร้อยไปเลย อ่ะ ประมาณนี้ อืม แล้วก็ max opacity ตรงนี้เนี่ย ให้เราคลิกตรงนี้ลงมานะครับ แล้วก็ปรับเป็นร้อย อ่ะ เราใช้ โอเค เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นสีขาวดูนะครับ เปลี่ยน smoke เป็นสีขาว คลิกที่ smoke นะครับ เลือกไปที่ effect control พิมพ์คำว่า fill F I L L fill ลองปรับเป็นสีขาวดูสิ โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้ พิว พิว ประมาณนี้ อ่า โอเค ลองเลื่อนดูแล้วก็ปรับดูนะครับ เอาที่เราชอบ อืม ผมจะลองปรับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลอง ลองปรับหรือว่าลอง ลองปรับลองตั้งค่าเองดูนะครับ ว่ามันจะได้ประมาณไหน แต่ว่าหลักการการทำพวก สโมกติดตามเครื่องบินหรือว่าการทำอะไรประมาณนี้ มัน มันจะทำประมาณนี้แหละนะ ที่เหลือเราก็ไปตั้งค่าไปปรับไปอะไร แล้วแต่ชอบเลยนะ โอเค วิธีการทำควันเครื่องบินก็เป็นตัวอย่างง่ายๆประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า Let's go.